สวัสดีครับกลับมาพบกับผม พี่วุฒิและเพื่อนนะครับ ในวันนี้จะนำพาท่านมาทำความเข้าใจในแนวทางในการรักษาราชการแทน ปลัดขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้อำนวยการกองหรือว่าหัวหน้าส่วนราชการที่เรียกชื่ออย่างอื่นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตามหนังสือว.36 นะครับ ในการรักษาราชการแทนนะครับ ขออนุญาตนำพาท่านมาทำความเข้าใจตามหนังสือว.36 ซึ่งท่านสามารถที่จะ ขอหนังสือว.36 ได้ที่เป็นรูปแบบของไฟล์ PDF ด้วยการสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอขณะนี้นะครับแล้วก็ทักมาว่าขอว.36 นะครับ ทีมงานก็จะส่งให้ท่านในกลุ่มไลน์นะครับ ใน ประเด็นแล้วก็แนวทางในการปฏิบัตินะครับ ในการรักษาราชการแทน เรามาทำความเข้าใจแบบนี้นะครับ กรณีการแต่งตั้งผู้รักษาราชการแทนครับ ในแนวทางในการปฏิบัติ ไม่มีปลัด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือ มีแต่ไม่สามารถปฏิบัติราชการได้ ในแนวทางในการปฏิบัติก็จะให้รองปลัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นผู้รักษาราชการแทน ถ้ามีรองปลัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหลายคน ก็จะให้ นายกนะครับเป็นอำนาจของนายก องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย แต่งตั้งรองปลัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นคนใดคนหนึ่ง เป็นผู้รักษาราชการแทน ถ้าไม่มีรองปลัดนะครับ หรือมีรองปลัด แต่ ไม่สามารถปฏิบัติราชการได้เนี่ย อาจจะด้วยเหตุผลใดก็ตามนะครับอาจจะเรื่องของสุขภาพหรืออาจจะเรื่องเหตุผลใดก็ตามเนี่ย ก็จะให้นายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับแต่งตั้งข้าราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่น ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยดำรงตำแหน่งไม่ต่ำกว่า ผู้อำนวยการกองหรือว่าหัวหน้าส่วนราชการเป็นผู้รักษาราชการแทน มองหาคนที่จะมารักษาราชการแทนจากภายในองค์กรของท้องถิ่นนั้นก่อนนะครับ ยังไม่มีคนนอกเข้ามานะครับ ในประเด็นต่อมาครับ กรณีที่ ไม่มีผอ.กองไม่มีหัวหน้าส่วนราชการอีกครับ ทำยังไง หรือมีผอ.กองมีหัวหน้าส่วนราชการแต่ไม่สามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่ได้ ทำอย่างไร ในแนวทางนะครับ ในแนวทางเนี่ย ก็จะให้นายกนะครับ แต่งตั้งข้าราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่น คนใดคนหนึ่ง ที่เห็นสมควรให้เป็นผู้รักษาราชการแทนครับ ต้องไล่ตามสเต็ปนะครับว่า กรณีที่ไม่มีปลัด และมีรองปลัดถ้ามีรองปลัดอยู่คนเดียวเนี่ยรองปลัดก็ รักษาราชการแทนปลัด แต่ถ้ามีรองปลัดอยู่หลายคน ก็ให้นายก แต่งตั้งรองปลัดคนใดคนหนึ่ง ทำหน้าที่รักษา ราชการแทน แต่ถ้ามีรองปลัดแต่รองปลัดไม่สามารถที่จะปฏิบัติราชการได้ ก็ให้นายกแต่งตั้ง ผู้อำนวยการกองหรือว่าหัวหน้าส่วนราชการคนใดคนหนึ่งเป็นผู้รักษาราชการแทน หรือ กรณีที่ไม่มีผอ.กองไม่มีหัวหน้าส่วนราชการหรือมีแต่ไม่สามารถปฏิบัติราชการได้เนี่ย ก็ต้องดูสเต็ปต่อมาครับก็คือให้ข้าราชการหรือพนักงานคนใดคนหนึ่งเนี่ยตามที่เห็นสมควรของนายกนะครับเป็นผู้รักษาราชการแทน อันนี้คือกรณีที่มีการแต่งตั้งครับ แต่ถ้าเป็นกรณีที่ไม่มีการแต่งตั้งเนี่ย นายก ขององค์การบริหารส่วนตำบลกำลังจะ ยุติ บทบาทเพื่อที่จะเข้าสู่กระบวนการในการเลือกตั้งเนี่ยแล้วไม่มีการแต่งตั้งผู้รักษาราชการแทน กรณีที่ ไม่มีการแต่งตั้งผู้รักษาราชการแทนทำอย่างไร ในแนวทางในการปฏิบัติตามหนังสือว.36 นะครับ กรณีที่นายกไม่ได้แต่งตั้ง ผู้รักษาราชการแทนเนี่ยหรือไม่มีนายกเนี่ย แล้วก็ไม่มีการแต่งตั้งผู้รักษาราชการแทนเนี่ย ก็จะให้รองปลัด หรือว่าหัวหน้าส่วนราชการตามระเบียบแบบแผนของทางราชการ เป็นผู้รักษาราชการแทนนะครับ คำว่าให้รองปลัดหรือหัวหน้าส่วนราชการ ต้องบอกว่าหัวหน้าส่วนราชการที่มีความอาวุโสนะครับ ในส่วนนี้ที่ขาดหายไปเนี่ยก็คือหัวหน้าส่วนราชการ ที่มีความอาวุโสตามระเบียบแบบแผน ของทางราชการเป็นผู้รักษาราชการแทน ความอาวุโสตามระเบียบแบบแผนของทางราชการเป็นอย่างไรมาดูตรงนี้ครับ การพิจารณาลำดับความอาวุโสนะครับ ลำดับแรกเนี่ย ต้องดูสเต็ปแรกก็คือ ผู้ใดดำรงตำแหน่งสูงกว่า ก็ถือว่าผู้นั้นเนี่ยเป็นผู้อาวุโสกว่า ก็คือคำนึงถึง ระดับของตำแหน่งก่อนนะครับในเรื่องของอายุเรื่องของเงินเดือนเรื่องของอะไรไล่ตามมานะครับแต่ดูที่ตำแหน่งก่อนครับ ประการที่2ครับ ถ้าเกิดว่าบังเอิญเนี่ยใน ท้องถิ่น นั้น มีตำแหน่งผู้อำนวยการกอง อยู่2คน นี่ถือว่าเป็นตำแหน่งสูงสุดในท้องถิ่นนั้นเนี่ย แล้วทำยังไง กรณีที่มี ตำแหน่ง สูงเท่ากัน2คนเนี่ยคือเป็นผอ.กองระดับต้นเท่ากันทั้ง2คนเนี่ย ก็จะดูว่า ใครได้รับการแต่งตั้งก่อน จะเป็นผู้ที่อยู่ในระดับอาวุโสกว่า ในประเด็นต่อมา ถ้าได้รับการแต่งตั้งพร้อมกันอีกนะครับ ก็จะดูว่าใครเงินเดือนมากกว่าก็จะเป็นผู้อาวุโสกว่าครับเห็นไหม ถ้าเงินเดือนเท่ากันอีกนะครับใครอายุราชการมากกว่าก็จะเป็นผู้อาวุโสกว่า ถ้าอายุราชการเท่ากันอีกก็จะดูชั้นของเครื่องราชอิสริยาภรณ์ครับ ใครมีชั้นเครื่องราชอิสริยาภรณ์สูงกว่าก็จะเป็นผู้อาวุโสกว่า แต่ถ้าชั้นเครื่องราชเท่ากันนะครับ ถ้าชั้นเครื่องราชเท่ากันเนี่ยใครได้เครื่องราชชั้นนั้นเนี่ยก่อน ก็จะเป็นผู้อาวุโสกว่า แต่ถ้าเท่ากันมาหมดครับตั้งแต่ตำแหน่งเท่ากันแต่งตั้งพร้อมกันเงินเดือนเท่ากันอายุราชการเท่ากันชั้นเครื่องราช เท่ากันได้มาพร้อมกันสุดท้ายก็จะมาดูที่ อายุ ของ ตัวบุคคลว่าใครอายุมากกว่า ก็จะเป็นผู้อาวุโสกว่า นะครับ นี่คือแนวทางการรักษาราชการแทนปลัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่าผู้อำนวยการกองหรือหัวหน้าส่วนราชการที่เรียกชื่ออย่างอื่นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามหนังสือว.36 นะครับ ฝากกดติดตามช่องนี้เอาไว้นะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆที่เป็นประโยชน์ในการปฏิบัติหน้าที่ราชการของท่านนะครับในคลิปนี้พี่วุฒิและเพื่อนขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับขอบคุณที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่วุฒิและเพื่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ